สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5 เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ อะไรนะ เซี่ยเซี่ยเงยหน้าขึ้นมอง จิตใจของเขาว่างเปล่าอย่างชัดเจน ครู่ต่อมาเขาพยักหน้าช้าๆ แต่มันสิ้นหวัง ต่อจากนี้ไปไม่มีทางที่เธอต้องการข้ากลับคืนมา ข้าไม่เข้าใจวิถีของหัวใจ แต่ข้ารู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น มีโอกาสเสมอตราบเท่าที่เจ้าพยายาม ถ้ายอมแพ้เท่ากับโอกาสของเจ้าเป็นศูนย์ คิดเกี่ยวกับมัน ข้าจะไปหาของกิน เซี่ยเซี่ยมองถังเหรินเดินออกจากประตู ก่อนที่จะนอนลงบนเตียงของเขา ด้วยความงุนงง ภาพของหยวนเอินเย่ฮุยแวบเข้ามาในความคิดของเขา เขาจำหน้าขมวดคิ้วและรอยยิ้มของเธอได้ดี เธอประทับอยู่ในหัวใจของเขาอย่างลึกซึ้งแล้ว เขากระโดดลุกขึ้น วิ่งออกจากประตูและพบอ่างที่หยวนเอินเย่ฮุยใช้ล้างหน้า เขายังพบเสื้อผ้าสกปรกของเธอ วางอยู่บนพื้น และโยนมันลงในอ่าง จากนั้นเขาก็คว้าอ่างน้ำอีกใบหนึ่งที่บรรจุน้ำและทำความสะอาดลานบ้าน เมื่อลานบ้านเรียบร้อยได้เป็นระเบียบเรียบร้อย เขาก็ซักเสื้อผ้าสกปรกของหยวนเอินเย่ฮุยแล้วแขวนให้แห้ง เขานำอ่างกลับไปยังที่ที่เธอมักจะเก็บไว้ เขาประหลาดใจที่พบว่าเขารู้จักเธอดีแค่ไหน ทุกคนที่ยังคงอยู่ในหอพักนักเรียนทำงานคือหยวนเอินเย่ฮุยและเซี่ยเซี่ยยังคงเดินเตะอยู่ในลานบ้าน เซี่ยเซี่ยจ้องมองรูที่ประตูของเธอกัดริมฝีปากของเขาและกำหมัดของเขา อูหลินพูดถูกข้าจะมีโอกาสถ้าข้าลองพยายาม แต่จะไม่มีโอกาสถ้าข้าไม่พยายาม เขาตั้งสติแล้วเดินไปที่ประตูแล้วเคาะ หยวนเอินข้าซักเสื้อผ้าให้เจ้าแล้วข้าแขวนมันไว้ให้แห้งในลานบ้าน เจ้าไปเอามันทีหลังก็ได้ ระวังในการส่งเสียงของเขา ไม่ได้ยินเสียงจากภายในห้องหลายนาทีต่อมาเซี่ยเซี่ยก็พูดอีกครั้ง หยวนเอินผู้นำไปซื้ออาหารตอนนี้เหลือเราเพียงลำพังข้าขอคุยกับเจ้าได้ไหม ข้าต้องการที่จะซื่อสัตย์ต่อเจ้า ออกไป เซี่ยเซี่ยสะดุ้งในตอนแรก แต่ทันทีที่ตบแก้มของเขาอีก2 ครั้ง ความมุ่งมั่นเปล่งประกายในดวงตาของเขา เขาพูดต่อว่า ข้าจะพูดจากที่นี่ ครั้งแรกที่ข้าแอบดูเจ้า ข้ารู้สึกทึ่ง ข้ามองเห็นอะไรไม่ชัดเจน และก่อนที่ข้าจะรู้ตัว ข้าก็ถูกเจ้าทุบตีจนแทบตาย แต่ถ้ามีสิ่งหนึ่งที่ข้ารู้ในขณะนั้น ก็คือเจ้าเป็นผู้หญิง ดังนั้น ข้าจึงตัดสินใจช่วยเจ้าทำความสะอาดสถานที่ทุกวัน กวาดพื้น ล้างหน้าต่าง ปัดฝุ่นออก ข้าไม่รู้ว่าจะทำอะไรให้เจ้าได้อีก ภายในห้องของเธอ ความโกรธของหยวนเอินเย่ฮุยร้อนแรงยิ่งขึ้น เมื่อเซี่ยเซี่ยเริ่มพูดคนเดียว แต่ทว่ายิ่งเธอฟังนานเท่าไหร่ เธอก็ยิ่งยอมจำนนต่อพลังที่มองไม่เห็น เธอลุกขึ้นจากเตียงของเธอและจ้องมองไปที่ประตูด้วยความงุนงง แล้วการช่วยเจ้าทำความสะอาดหอพักก็กลายเป็นนิสัยสำหรับข้า ข้ารู้สึกไม่สบายใจ เมื่อไม่สามารถจัดระเบียบได้ดี ข้าไม่เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ถ้าไม่เกิดเหตุการณ์นั้น ข้าคงไม่รู้ว่าเจ้าเป็นผู้หญิง เจ้าสวยมาก การเพิกเฉยต่อสิ่งนั้นจะเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตของข้า และข้ายินดีที่จะรับโทษเพื่อหลีกเลี่ยงมัน ต่อมาข้าก็เข้าใจว่านิสัยของข้าไม่ได้ผูกติดอยู่กับการทำความสะอาด มันเป็นเพียงข้ออ้างที่จะได้พบเจ้าทุกวัน หัวใจของข้าเจ็บปวดในวันที่ข้าไม่สามารถห่างเจ้าได้ ด้วยเหตุผลเดียวกันกับที่ข้ากลับมาที่โรงเรียนซือไรเคอร์ก่อนกำหนด เขาถอนหายใจเดิมที แผนคือการแสดงให้พวกเจ้าเห็นว่าข้าแข็งแกร่งขึ้นมากแค่ไหน เมื่อข้ากลับมาหลังจากการฝึกฝนอย่างจริงจังที่บ้าน แต่ข้าไม่สามารถจดจ่อได้ ข้าไม่เคยเอาความคิดถึงของข้าออกจากโรงเรียนซือไดเคอร์ ข้าต้องการกลับมาโดยเร็วที่สุดตลอดเวลา ข้าเพิ่งรู้ความจริงเมื่อไม่นานนี้เอง ข้าไม่ได้คิดถึงโรงเรียนซือไดเคอร์ ข้าคิดถึงเจ้า ข้าเสียใจ ข้าขอโทษที่แอบดูเจ้าอีกครั้ง แต่ข้าไม่ได้ตั้งใจจริงๆ และข้าได้เห็นเพียงแวบเดียวเท่านั้น แม้ว่าข้าจะมองเห็นได้ชัดเจนกว่าเมื่อก่อน แต่ก็ยังเป็นเพียงแวบเดียวเท่านั้น หยวนเอินเย่ฮุยทนไม่ไหวอีกต่อไป ความโกรธของเธอผุดขึ้นมาในลำคอของเธอ ไปลงนรกซะ เซี่ยเซี่ยไอแล้วพูดต่อว่า ข้าไม่ควรเห็นในฐานะผู้ชาย ข้ารู้สึกรับผิดชอบ ดังนั้น ให้ข้ารับผิดชอบเจ้าหยวนเอิน โปรดแต่งงานกับข้า มาเป็นภรรยาของข้าได้ไหม ความเงียบลงมาหัวใจของเซี่ยเซี่ยเต้นแรงมาก จนเขาได้ยินเสียงมันดังก้องอยู่ในหูของเขา เขากลืนกินพูดต่อว่าหยวนเอินข้าคิดว่าเราค่อนข้างจะเหมาะสมกัน ในขณะที่เจ้าอยู่ในรูปแบบปกติของเจ้า ข้าคิดว่าข้าก็หล่อเหมือนกัน เรายังเด็กอยู่ดังนั้น เราจึงสามารถมั่นได้ในตอนนี้ ข้าสามารถขอความเห็นชอบจากครอบครัวได้ในตอนนี้ แล้วเราจะได้แต่งงานกันจริงๆ หลังจากที่เราเรียนจบ ข้าสัญญาว่าจะรับผิดชอบและดูแลเจ้า ประตูเปิดออกหยวนเอินเย่ฮุย กระทืบออกไป ในที่สุดเซี่ยเซี่ยก็เห็นรอยยิ้มที่สวยงามบนริมฝีปากของเธอ แม้ดวงตาของเธอจะแดงและบวม แต่ก็ไม่อาจปฏิเสธความงามของรอยยิ้มของเธอได้ หยวนเอินเซี่ยเซี่ยก้าวไปข้างหน้า ข้าจะช่วยเจ้าออกไป การแสดงออกของเธอก็เปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน รอยยิ้มของเธอหายไปแทนที่ด้วยหน้ากากอันน่าสยดสยอง ร่างกายของเธอบวมขึ้นด้วยกล้ามเนื้อ ขณะที่เธอจับชายเสื้อของเขา เกร็งกล้ามเนื้อทุกส่วนในร่างกาย เพื่อดึงพลังสูงสุด เธอโยนเขาขึ้นไปในอากาศ เซี่ยเซี่ยร่อนเร่ไปทั่วท้องฟ้าราวกับดาวตกจากหอพักนักเรียนทำงาน เสียงกรีดร้องของเขาตามร่างที่หดเล็กลงของเขา ด้วยเหตุนี้หยวนเอินเย่ฮุยจึงย่อตัวกลับเป็นขนาดปกติของเธอ เธอเหลือบมองเสื้อผ้าที่เซี่ยเซี่ยซักจากนั้น จึงหยิบมันลงมาและกลับไปที่ห้องของเธอ เธอปิดประตูปิดตามหลังเธอ ต้นไม้สูงต่างงานในลานจิตวิญญาณน้ำแข็งสั่นสะเทือนเซี่ยเซี่ยร่วงหล่นจากกิ่งก้านของมัน โชคดีที่พวกมันสามารถรองรับการตกของเขาได้ เขาก้มหน้าก่อนและมองขึ้นไปอีกคู่หนึ่งต่อมา บ้าจริง เธอทำให้ข้ากลัว เขาอุทานหายใจหอบ เขาเกาหัวอย่างงุ่มง่าม เขาไม่รู้ว่าเขาชอบหยวนเอินเย่ฮุยได้ยังไง ทั้งๆที่เป็นสาวแกร่ง ว้าว ผู้ชายบินได้น่าสนใจ มีคนพูดอย่างมีความสุขในระยะไกล อะไรนะ ยังมีคนอยู่ในโรงเรียนซือไรเคอร์งั้นเหรอ พวกเขาไม่ได้ไปเที่ยวพักผ่อนเหรอ เซียเซียมองขึ้นไปเห็นชายวัยกลางคนยิ้มให้เขา รูปร่างของชายวัยกลางคนดูธรรมดาพอๆกับที่มา เขาไว้ผมสั้นและดวงตาเล็กๆของเขาส่องประกายด้วยความอบอุ่น ฟันกรามที่ไม่ค่อยสมบูรณ์ ฟันหน้าบินผ่าครึ่ง เขากวาดพื้นด้วยไม้กวาดทำให้ดูเหมือนลุงเพื่อนบ้าน ท่านลุงท่านเป็นใคร เซียเซียถาม ใบหน้าของชายคนนั้นหยุดนิ่ง ลุงงั้นเหรอ ข้าดูแก่ขนาดนั้นเหรอไอ้หนู เมื่อกี้เจ้าเดินเร็วมาก เจ้าเป็นคนคล่องแคล่วว่องไวใช่หรือไม่ เซียเซียหัวเราะท่านลุง ท่านสมควรที่จะเป็นภารโรงของโรงเรียนซือไดเคอร์จริงๆ บอกได้ทันทีว่าข้าเป็นคนคล่องแคล่วว่องไว รอยยิ้มเจ้าเล่ห์ผุดขึ้นบนใบหน้าของชายผู้นั้น เจ้าไม่ควรประมาทผู้อื่นไอ้หนู เรามาพนันกันไหม พนันอะไร ข้าจะยืนอยู่ตรงนี้ ถ้าเจ้าสามารถแย่งไม้กวาดนี้ไปจากข้าภายใน10 นาที เจ้าชนะมิฉะนั้น มันจะเป็นชัยชนะของข้า เซี่ยเซี่ยส่ายหัว ไม่เป็นไรขอบคุณ ไม่มีเหตุผลที่จะต้องทำ ข้าจะเดิมพันกับเจ้า100 คะแนนภารกิจ แม้แต่ภารโรงของเราก็ยังได้รับคะแนน ชายคนนั้นกล่าว เซี่ยเซี่ยยิ้มเยาะท่านลุง ตอนนี้ท่านกำลังให้ของขวัญข้าเป็น100 คะแนน ท่านทำงานหนักดังนั้นข้ายังคงต้องปฏิเสธ ใบหน้าของชายคนนั้นเปรี้ยวอะไรนะ ข้าต้องการได้รับคะแนนจากเจ้าสำหรับอาหารเช้า ข้าไม่คิดว่าเจ้าจะไม่มีแม้แต่น้ำยาที่จะยอมเดิมพันเล็กๆเช่นนี้ เซี่ยเซี่ยรู้สึกว่าหน้าอกของเขากระชับ มันเป็นเดิมพันที่ง่ายอยู่แล้ว เขาแค่ต้องคว้าไม้กวาดจากมือของชายคนนั้น ขณะที่ชายคนนั้นยืนนิ่ง ดี ข้าจะเดิมพันกับท่าน ร่างของเซี่ยเซี่ยเบลอ ในขณะที่คำพูดออกจากปากของเขา เขาเอื้อมมือไปจับไม้กวาดทันทีหลังจากใช้เวลามากมาย กับถังโอเหรนเขาก็ได้เรียนรู้กลอุบายบางอย่าง ว้าว ชายคนนั้นร้องรั่น ปล่อยไม้กวาด แต่การกระทำนี้ทำให้มือของเซี่ยเซี่ยพลาดที่จับ ไม้กวาดตกลงไปที่นิ้วเท้าของชายคนนั้น เซี่ยเซี่ยก้าวเข้ามาและก้มตัวตามเพื่อคว้ามัน ชายคนนั้นหันกลับมาไม้กวาดก็ก่อเท้า ราวกับติดกาวเซี่ยเซี่ยพลาดอีกครั้ง อะไรนะ่ะดวงตาของเซี่ยเซี่ยเบิกกว้างตอนนี้ เขาตระหนักแล้วว่านี่ไม่ใช่ผู้ชายธรรมดา จิตวิญญาณแห่งการแข่งขันของเขาถูกกระตุ้น ร่างของเขาเบลออีกครั้ง และความเร็วของเขาเพิ่มขึ้นเป็น2 เท่า ขีดของเขาปรากฏอยู่ในมือของเขา ชายคนนั้นเตะไม้กวาดกลับเข้าไปในกำมือของเขา เขาเผชิญหน้ากับเซี่ยเซี่ยด้วยรอยยิ้มขนาดใหญ่ มาเร็ว นาฬิกากำลังเดินอยู่ เซี่ยเซี่ยยังคงเงียบ โดยใช้ขั้นตอนการเคลื่อนที่ดุจเงาพราย เขาล้อมรอบชายคนนั้นด้วยภาพติดตาของเขา มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเลือกเซี่ยเซี่ยตัวจริง แต่ทว่าไม้กวาดเหมือนมีชีวิตอยู่ในมือของชายคนนั้น มันกระโดดเต้นและหมุนไปรอบๆ เพื่อหลีกเลี่ยงการจับของเซี่ยเซี่ยทุกครั้งไม่ว่ามุมของการโจมตีจะเป็นอย่างไรทั้งหมดนี้ ผู้ชายไม่ขยับแม้แต่ก้าวเดียว ร่างกายส่วนล่างของเขาแทบนิ่ง ข้าไม่อยากจะเชื่อเลยเซี่ยเซี่ยร้องตะโกน วงแหวนวิญญาณวงที่3ของเขาสว่างขึ้น ร่างแยกที่แยกออกมาจากร่างของเขาตอนนี้ เขาควบคุมสี่ร่างพร้อมกันเพื่อคว้าไม้กวาด ไม่มีรอยร้าวแม้แต่นิดเดียวที่ทำลายรอยยิ้มของชายคนนั้น เขาโยกตัวไปมาเบาๆ ขยับไม้กวาดออกจากมือของเซี่ยเซี่ยด้วยความกว้างของเส้นผมทุกครั้ง ชั่วขณะหนึ่งร่างของพวกเขาเหลื่อมกันขณะที่เซี่ยเซี่ยโจมตีต่อและชายคนนั้นก็หลบเลี่ยงได้อย่างง่ายดาย ยังมีเวลาเหลืออีกมากในการเดิมพันของพวกเขาเซี่ยเซี่ยดึงพลังทั้งหมดของเขาออกมาผลักดันความเร็วและการควบคุมของเขาให้อยู่จุดสูงสุดแม้ว่าร่างแยกทั้งสองจะเคลื่อนที่เร็วพอให้เห็นภาพเบลอแม้หลังจากที่เขาพยายามทำทุกเล่ห์เหลี่ยมในตำราแล้วไม้กวาดก็หลบเขาอยู่เสมอหากเร็วเกินนิ้วของเขาในนาทีสุดท้าย เซี่ยเซี่ยคลิกลิ้นของเขาหน้าจุดนี้มันชัดเจนเหมือนกลางวันกับกลางคืนมันไม่ง่ายเลยที่จะเอาชนะชายที่ดูเหมือนไม่มีพิษมีภัยแต่เขายังไม่สามารถยอมรับความพ่ายแพ้ได้เขาปฏิเสธที่จะยอมตราบใดที่ยังมีเวลาเขายังมีโอกาสหมดเวลาชายคนนั้นตะโกนขึ้นในภาพเบลอไม้กวาดฟาดฟันทั้งเซี่ยเซี่ยและร่างแยกของเขาบนหัว ร่างแยกและร่างเดิมหลอมรวมเข้าด้วยกันและเซี่ยเซี่ยคร่ำครวญด้วยความเจ็บปวดขณะที่เขาหายใจไม่ออก ใครโยนเจ้ามาก่อนหน้านี้ชายคนนั้นถามพลางเลิกเดิมพันไปชั่วขณะ การแสดงออกของเซี่ยเซี่ยหยุดนิ่งไม่มีคำพูดใดออกมาจากริมฝีปากของเขาต่างจากชายผู้นี้เขายังคงยึดติดกับการเดิมพันเขาสามารถสาบานได้ว่าไม้กวาดอยู่ในมือของเขาหลายครั้งแต่ในพริบตามันก็หายไป ไม่ว่าใครจะโยนเจ้าเห็นได้ชัดว่าทักษะของเจ้าไม่สามารถเทียบกับทักษะของพวกเขาความเร็วที่ผ่านได้แต่เมื่อเทียบกับเพื่อนของเจ้าแล้วทักษะของเจ้าคงห่างอีกมากเจ้าจะไม่สามารถทำแบบนั้นได้ประเด็นไม่ได้อยู่ที่ท่าทางของเจ้าแต่เป็นช่วงเวลาที่เจ้าโจมตีเจ้าตอบสนองช้าเกินไปดังนั้นเป้าหมายของเจ้าจึงมีเวลาเหลือเฟือที่จะโจมตีโต้กลับเจ้าบอกได้ไหมเขาส่ายหัว นี่หมายความว่าพลังทำลายล้างของเจ้ายังไม่เพียงพอสำหรับประเภทความว่องไว ความพินาศมีความสำคัญมากกว่าความเร็วเจ้าเข้าใจไหม ชายคนนั้นพูดยิ้มยิ้ม เซี่ยเซี่ยศึกษาเขาดวงตาหลีลงประเภทความว่องไวล้วนเกี่ยวกับการโจมตีที่รวดเร็วทำไมการโจมตีถึงสำคัญกว่ากันเพราะการโจมตีคือแก่นแท้ของทุกสิ่งความเร็วช่วยให้เจ้าได้ตามเป้าหมายได้แต่ถ้าเจ้าโจมตีที่ทรงพลังไม่ได้จะมีประโยชน์อะไร ด้วยหุ่นจักรกลและชุดเกราะต่อสู้ที่มีอยู่ทุกวันนี้ใครก็ยังไม่มีการป้องกันที่แข็งแกร่งพลังโจมตีของเจ้าไม่เพียงพอสิ่งที่เจ้ามีคือความเร็วยกจิตของเจ้าขึ้นมาให้ข้าดูด้วยความตกใจเซี่ยๆลืมที่จะถอนวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขาหากไม่เข้าใจหรือฟังคำสั่งอย่างถูกต้องร่างกายของเซี่ยๆก็เชื่อฟังและหยิบกิจมังกรแสงขึ้นมาลมหายใจต่อมาและร่างของชายคนนั้นก็บิดเบี้ยวไปจากสายตา เซี่ยเซี่ยพลาดมันอย่างสมบูรณ์ ทั้งหมดที่เขารู้สึกคือปวดเมื่อยที่ไหล่และกดจิตเบาๆ เมื่อเขาเพ่งมองไปยังทิศทางของความเจ็บปวด อยากรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ดวงตาของเขาก็เบิกกว้าง ผมเส้นหนึ่งแทงทะลุกิจของเขา ราวกับเข็มที่ยืดหยุ่นที่สุดในโลก มันเสียบเข้าที่ไหล่ของเขาเกิดอะไรขึ้น นั่นมันแค่เส้นผม เขาสับสนหรืออย่างอื่นไม่มีการปฏิเสธความเป็นจริง ขนที่แข็งตัวคลายและอ่อนลง เซี่ยเซี่ยเทพลังวิญญาณเล็กน้อยลงในกิจของเขาเซี่ยเซี่ยทำลายเส้นผมได้อย่างง่ายดาย แต่ไหล่ของเขายังคงโดนต่อย เขาไม่เข้าใจว่าเพิ่งเกิดอะไรขึ้น ความพินาศความเร็ว และพลังล้วนเกี่ยวข้องกัน เมื่อความเร็วของเจ้าถึงระดับหนึ่ง และเจ้าสามารถรวมพลังทั้งหมดของเจ้าไว้ในจุดเดียว ความพินาศก็จะตามมาเอง ตามธรรมชาติเด็กน้อย เจ้ายังมีหนทางอีกยาวไกล เซี่ยเซี่ยรู้สึกมั่นใจและชนะใจเต้นระรัวในหัวใจของเขา ท่านสามารถสอนข้าได้ไหม ชายคนนั้นยักไหล่จ่ายเงินเดิมพันก่อน คราวหลังข้าจะสอนเจ้า ตกลง เซี่ยเซี่ยหยิบการ์ดคะแนนการบริจาคของเขาออกทันที และจ่ายให้ผู้ชายคนนั้น100คะแนน เจ้าเพิ่งกลับมาวันนี้ เราจะเริ่มพรุ่งนี้เช้า ข้าจะรอเจ้าอยู่ที่นี่ เข้าใจแล้ว ข้าเซี่ยเซี่ย โดยวิธีการ ข้าควรจะพูดกับท่านอย่างไร ชายคนนั้นยิ้มพูดขึ้นว่า ข้าคือเหลียงเสี่ยวหยู เรียกข้าว่าพี่เหลียงก็ได้ บางคนเรียกข้าว่าอาทิตย์อัสดงแห่งขุนเขาตะวันตก เป็นเพราะครอบครัวของข้าอาศัยอยู่ทางฝั่งตะวันตกของภูเขา และในตอนนั้นเรามีผู้ชายที่หล่อสุดๆในครอบครัวของเรา เขาย้ายไปอยู่ที่เมืองในเวลาต่อมา และกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ ทุกคนในหมู่บ้านของข้าบอกข้าว่าข้าเหมือนเขา ดังนั้นพวกเขาจึงเริ่มเรียกข้าว่าแบบนั้น เซี่ยเซี่ยต่อสู้อย่างหนักเพื่อรักษาหน้าให้ตรงพูดขึ้นว่า พี่ใหญ่เหลียง พูดตามตรง มีช่องว่างระหว่างท่านกับความหล่อนิดหน่อย อะไรนะ มันต่างกันเล็กน้อยไม่ใช่เหรอ เซี่ยเซี่ยเหลือบมองที่หัวร้านของเหลียงเสี่ยวหยู นอกจากนี้ท่านควรหยุดใช้เส้นผมแทงผู้อื่น ข้าสงสัยว่ามันจะดีสำหรับท่าน หลังจากเงียบไปครู่หนึ่งเหลียงเสี่ยวหยูก็ตะโกนออกมา ถังโอหลินที่หิวโหยเหมือนเดิมตัดสินใจที่จะระงับความหิวของเขา โดยไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวที่ซูริจือได้แนะนำไว้ ตามที่เพื่อนร่วมทีมของเขาบอกก๋วยเตี๋ยวนั้นอร่อยยอดเยี่ยมมาก โดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยวที่ราดหน้าด้วยซอสเนื้อหนา เขานึกถึงความขัดแย้งระหว่างหยวนเอินเย่ฮุยและเซี่ยเซี่ยก่อนหน้านี้ ทันทีที่เขาตื่นจากการทำลายผนึกที่สี่เท้าของเขาก็พาเขาไปยังจุดที่เกิดความโกลาหลทั้งหมด เมื่อเขาหยุดหมัดของหยวนเอินเย่ฮุย เขาก็รู้สึกถึงพลังที่ไหลเวียนอยู่ภายในตัวเขา แกนแท้โลหิตของเขาพุ่งผ่านร่างของเขา ราวกับแม่น้ำที่หนาแน่น แม้ว่ามันจะทำให้เขาต้องเสียสิ่งของวิญญาณราคาแพงอย่างไม่น่าเชื่อถึง4ชิ้นเพื่อทำลายผนึกที่4แต่เขาสามารถบอกได้จากความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลของเขาว่าพวกมันคุ้มกับราคา แต่ในช่วงเวลานี้ถังโอเหรินหิวโหยมันตะคอกใส่เขาพลังงานของราชามังกรทองแทนที่จะทำให้เขาโล่งใจจากสิ่งนี้กลับทำให้ความหิวของเขามากขึ้นเขาสามารถบอกได้ว่าเส้นลมปราณของเขากว้างขึ้นหลังจากการแยกผนึกที่4ยิ่งมีเหตุผลมากขึ้นสำหรับสารอาหารที่มากขึ้นเพื่อเติมเต็มพื้นที่ใหม่ พลังวิญญาณของถังเหรินก็หนาแน่นขึ้นเช่นกันเมื่อมันควบแน่นพื้นที่ในจุดตันเถียนของเขาก็หดตัวลงทำให้เขามีพื้นที่เพิ่มเติมที่จะทำได้ตามที่เขาต้องการด้วยเหตุนี้เขาจึงสรุปว่าเขาจำเป็นต้องเพิ่มความพยายามเป็น2เท่าด้วยความเร็วการฝึกฝนในปัจจุบันเขากลัวว่าเขาจะไม่ได้รับวงแหวนที่4เมื่อถึงเวลาที่เขาอายุ15ปีการพัฒนาความเร็วของการฝึกฝนของเขาเป็นสิ่งจำเป็นเพราะเขาไม่สามารถเป็นช่างตีเหล็กอันดับ6ได้จนกว่าเขาจะมีรากฐานของปรมาจารย์วิญญาณทั้งหมดที่เขาทำได้คือทำงานหนักขึ้น หลังจากกินไป10ชามถังเหรินก็ยืดร่างกายของเขาจิตใจของเขาเดินกลับไปที่เซี่ยเซี่ยและหยวนเอินเย่หุยเขาอดไม่ได้ที่จะยิ้มออกมาสองคนนี้มีความสัมพันธ์กันจริงๆอะไรก็ได้ข้าจะปล่อยให้พวกเขาจัดการสิ่งต่างๆด้วยตัวเอง แม้ว่าโชคของเซี่ยเซี่ยจะเลวร้ายแต่เขาก็ยังมีวิธีมากมายที่เขาสามารถใช้เพื่อแก้ไขปัญหาได้ถังโอเหรินมั่นใจว่าทั้งสองจะออกมาดีเมื่อมีเวลาและพื้นที่เพียงพอ ถังโอเหรินหยิบเครื่องมือสื่อสารออกมาแล้วเรียกอู่จางคงกลับมาแล้วงั้นเหรออู่จางคงรับสายด้วยน้ำเสียงเย็นชาตามปกติของเขาถังโอเหรินรู้สึกผ่อนคลายใช่ข้ากลับไปที่โรงเรียนแล้วอาจารย์อู่เมื่อไหร่ที่ข้าจะไปเยี่ยมท่านที่ร้านด้านในได้ถังโอเหรินถามวันหยุดของเขาผ่านไปครึ่งทางแล้วแต่เขายังมีงานอีกมากที่ต้องทำเจ้าสามารถมาตอนนี้ได้แค่ไปที่ร้านด้านในแล้วข้าจะไปรับเจ้าตกลง เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ